ดาท่านพระภิกษุสมณเณรทั้งหลาย และญาติโยมพุทธบริษัท ที่ท่านกำลังตั้งใจฟังอยู่ วันนี้ธรรมวิภาคก็ขึ้นหมวดที่6หมวดที่6ในตามภาษาบาลีท่านเรียกฉักกะ หรือฉะเฉยๆก็ได้แปลว่า6ฉักกะแปลว่าหมวด6คือซ้อนกอเข้ามาถ้าฉะเฉยๆแปลว่า6หมวดที่6อันดับแรกท่านขึ้นคารวะ6อย่างคำว่าคารวะ คารวะนี่ความเคารพ คารวะสิ่งที่เราควรคารวะมี6อย่างท่านบอกความเอื้อเฟื้อในพระพุทธเจ้าหนึ่ง ความเอื้อเฟื้อในพระธรรมพระธรรมหนึ่ง เอื้อเฟื้อในพระสงฆ์หนึ่งเอื้อเฟื้อในการศึกษาหนึ่งเอื้อเฟื้อในความไม่ประมาทหนึ่ง เอื้อเฟื้อในการปฏิสันถารคือการต้อนรับปราศัยหนึ่ง ภิกษุควรทำคารวะใน6ประการนี้ หมายความว่าพระพุทธเจ้าทรงรู้ดีรู้ชอบ ค้นคว้ามาด้วยปัญญาของพระองค์เอง แล้วทรงทรมานพระกายมาสอนเราเราควรเคารพ พระธรรมคำสั่งสอนที่แนะนำว่าสิ่งนี้ชั่วนะคุณอย่าทำ ทำมันเป็นทุกข์ สิ่งนี้ดีมันเป็นสุขพระธรรมที่พระพุทธเจ้านำมาสอนเป็นของดีพระธรรมวินัยเนี่ยขอรับทั้งสองอย่าง อันนี้ควรจะเอื้อเฟื้อคือเคารพคือยอมรับนับถือปฏิบัติตาม แล้วสำหรับพระสงฆ์นี่ผมหมายถึงพระอริยสงฆ์ ผู้ทรงความบริสุทธิ์ เมื่อพระพุทธเจ้าทรงนิพพานแล้วก็พยายามรวบรวมพระธรรมวินัย ที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสอนแล้วเอามาสอนพวกเราแล้วก็สอนกันต่อๆกันไป อย่างที่พวกเราทั้งหลายศึกษากันอยู่นี้ก็เพราะอาศัยความดีของพระสงฆ์ที่รวบรวมไว้ ดังนั้นก็ควรจะเคารพในท่านว่าท่านหาความดีมาให้เรา ต่อไปก็ความเอื้อเฟื้อคือสนใจในการศึกษาการศึกษานี่มีความจำเป็น ศึกษาด้วยอำนาจของสัญญาเป็นเหตุให้เกิดปัญญา และควรเอื้อเฟื้อในความไม่ประมาทพระพุทธเจ้ากล่าวว่าปมาโทมัจจุโนปทัง ถ้าประมาทท่านนงว่าเลิศแล้วก็พังเมื่อนั้นตาย ถ้าบอกความประมาทเป็นทางของความตายอปมาเดนะสัมบาเดทะ ตอนท้ายในที่ท่านจะนิพพานเนี่ยกล่าวว่าธรรมที่เราสอนทั้งหมดเนี่ย มารวมความอยู่ในคำคำเดียวคำว่าไม่ประมาทเท่านั้น ถ้าเราไม่ประมาทในการละความชั่วไม่ประมาทในการทรงความดีเราก็ถึงอันดับที่สุดของความดี ท่านบอกควรจะเอื้อเฟื้อในการปฏิสันถานต้อนรับปราศัยนี่เป็นการแสดงอัธยาศัยไมตรีซึ่งกันและกัน ผูกความเป็นมิตรซึ่งกันและกัน ท่านบอกว่าพระภิกษุควรทำความคารวะ6ประการนี้ให้ครบถ้วน อันนี้ก็เห็นจะไม่มีอะไรมากไม่ต้องอธิบายมากนะครับ นี่ต่อไปสารานิยธรรมมี6อย่าง ธรรมเป็นที่ตั้งแห่งความให้ระลึกถึง เรียกว่าสารานิยธรรม มี6อย่างคือ 1เข้าไปตั้งกายกรรม กายกรรมคือทำด้วยกายนะครับ ประกอบด้วยเมตตา ในเพื่อนภิกษุสมณเณรทั้งต่อหน้าและลับหลัง คือว่าช่วยขวนขวายกิจธุระของเพื่อนกัน ด้วยกาย มีพยาบาลภิกษุไข้เป็นต้นด้วยจิตเมตตาอันนี้ก็ไม่ยากนะครับ 2เข้าไปตั้งวจีกรรมประกอบด้วยเมตตา พูดนะ ในเพื่อนภิกษุสมณเณรทั้งต่อหน้าและลับหลัง 3เข้าไปตั้งมโนกรรมประกอบด้วยศรัทธาก็ใจนะใจมีเมตตา ในเพื่อนภิกษุสมณเณรทั้งต่อหน้าและลับหลัง คือคิดแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์แก่เพื่อนกันคือไม่กล่าวหาโทษไม่จองโทษจองล้างจองผลาญทำลายกัน 4แบ่งปันลาภที่ตนได้มาแล้วโดยชอบธรรม ให้แก่เพื่อนภิกษุสมณเณร ไม่หวงไว้บริโภคเฉพาะผู้เดียวนี่อย่างพวกชักผ้าป่า หรือผู้ได้สังฆทานมานี่ผมเคยเจอนะเอาเข้าห้องแล้วเล่นคนเดียว รักษาศีลบริสุทธิ์เสมอกับเพื่อนภิกษุสมณเณรอื่นๆศีลเรามันก็เท่ากันนี่รักษายังไงยังไงมันก็แค่กันไม่ทำตนให้เป็นที่รังเกียจของผู้อื่นอันนี้ต้องระวังนะครับ อย่าทำดีอย่าทำเด่นเกินไป เอาศีลบริสุทธิ์เป็นสำคัญอย่างอื่นไม่ต้องเข้าไปเปรียบเทียบกันแล้วเราไม่ต้องไปเปรียบกับเขาว่าเขาดีแค่ไหนชั่วแค่ไหนช่างเขา เราว่าของเราให้มันเรียบร้อยสิกขาบทมีเท่าไหร่ว่าให้เรียบ ว่าให้เรียบไม่ใช่พังให้เรียบนะครับรักษาให้ครบถ้วนบริบูรณ์ 6มีความเห็นร่วมกันกับภิกษุสมณเณรอื่นๆไม่วิวาทกับใครๆเพราะมีความเห็นผิดกันไอ้นี่ถ้าเราถือธรรมถือวินัยตรงๆแล้วไม่มีเรื่องจะวิวาทกัน มันมีแต่ความสามัคคี นี่ก็ไม่ต้องอธิบายทำ6อย่างนี้ ทำผู้ประพฤติให้เป็นที่รักเคารพของผู้อื่น เป็นเพื่อไปเพื่อการสงเคราะห์ซึ่งกันและกัน เป็นไปเพื่อความไม่วิวาทกันและกันเป็นไปเพื่อความพร้อมเพรียงอันหนึ่งอันเดียวกัน ต่อไปอีก6คืออายตนะภายใน6มีอายตนะภายในคือในกายของเราเนี่ยมันมีจุดใหญ่อยู่6อย่างเรียกอินทรีย์6 คือตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ อายตนะภายใน อายตนะก็ได้ เรียกว่าอินทรีย์ก็ได้ที่เรียกว่าอินทรีย์เพราะตาเนี่ยเป็นใหญ่ในการดูรูป เราจะหูไปดูมันก็ไม่เห็น หูเป็นใหญ่ในการฟังเสียง เราจะปิดหูตาลืมดูเสียงมันก็ไม่ได้ จมูกเป็นใหญ่ในการสูดกลิ่นเพราะมีหน้าที่เฉพาะ ลิ้นในการมีรับสัมผัสในรสรู้รส กายสัมผัสถูกต้องใจนึก นี่ความเป็นใหญ่แต่ละอย่างมันทำแทนกันไม่ได้ งานของใครก็งานของใคร เจ้ากายไปคิดไปนึกแทนใจก็ไม่ได้ เจ้าใจไปทำงานหยาบๆมันก็ไม่ได้ ได้แต่นึกอย่างเดียว ท่านยังกล่าวว่าเรียกอินทรีย์หกก็เรียก อันนี้ไม่มีอะไรมากผมพอผ่านไป เนี่ยอายตนะภายนอกหก อายตนะภายนอกมาเนี่ยรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ คืออารมณ์ที่มีมาถูกต้องกาย ธรรมคืออารมณ์ที่เกิดขึ้นกับใจ อารมณ์หกก็เรียก อายตนะภายนอกก็คือรูป รูปเรามองเห็นด้วยตา ตาเหลือบไปปั๊บชนรูปปัง ตาเป็นอายตนะภายในคือในกายของเรา รูปที่เห็นได้ด้วยตาเป็นอายตนะภายนอก หูของเราเป็นอายตนะภายใน ได้ยินเสียงมาจากข้างนอกชนกัน จมูกของเราเรียกว่าอันเป็นของในกายเรา เป็นอายตนะภายในกายของเรา เจอกลิ่นชนปั๊บ จมูกรับสัมผัส ลิ้นรู้รสกายรู้สัมผัส ใจรู้อารมณ์ อันนี้ไม่ยาก ผมก็ขอผ่านไป ยังไม่มีอะไรที่ต้องอธิบาย ต่อมานี่วิญญาณหก วิญญาณนี่ความรู้สึกการในการสัมผัสนะครับ มันเกิดความรู้สึกในการสัมผัสนี่เขาเรียกวิญญาณ ยังไม่ใช่ใจแท้ๆ อาศัยรูปกระทบตา เกิดความรู้ขึ้น เรียกว่าจักษุวิญญาณ หมายความรู้มาจากทางตา ไอ้วิญญาณนี่ไม่รู้จักษุก็รู้มาจากทางตาเอง อันนี้ไม่มีอะไรครับ ท่านว่าไว้เองนั่นเอง สองอาศัยเสียงกระทบหู เกิดความรู้ขึ้น เรียกว่าโสตวิญญาณ อาศัยกลิ่นกระทบจมูก เกิดความรู้ขึ้น เรียกว่าฆานวิญญาณ อาศัยรสกระทบลิ้นเกิดความรู้สึกขึ้น รู้ขึ้น เรียกว่าชิวหาวิญญาณ อาศัยโผฏฐัพพะกระทบทางกาย ไอ้โผฏฐัพพะในการกระทบกระทั่งเนี่ย เกิดความรู้ขึ้น เรียกว่ากายวิญญาณ อาศัยธรรมเกิดกับใจ เกิดความรู้ขึ้น เรียกว่ามโนวิญญาณ เอาแค่นี้ก็แล้วกันนะครับ รู้แค่นี้ก่อน นี่ให้รู้ไว้ก่อน และต่อมาท่านพูดว่าสัมผัสหก อายตนะ ภายในมีตาเป็นต้น อายตนะภายนอกมีรูปเป็นต้น วิญญาณมีจักษุวิญญาณเป็นต้นกระทบกันเรียกว่าสัมผัส มีชื่อตามอายตนะภายในอายตนะภายนอกก็คือจักขุสัมผัส โสตสัมผัสฆานะสัมผัสชิวหาสัมผัสกายสัมผัสมโนสัมผัสจักขุก็คือตาตาชนรูป โสตะคือหูหูชนเสียงฆานะคือจมูกจมูกชนกลิ่น ชิวหาคือลิ้นชนรสกายชนกาย กายชนของหยาบมโนชนกับความรู้สึก ก็ไม่มีอะไรผมก็ขอผ่านไป จะขอผ่านไปซะเลยก็ไม่น่าดูเพราะเป็นความรู้ที่ท่านเรียงไว้ เพื่อใครเข้ามาถามท่านเข้าท่านยังงงเอ๊ะไม่เห็นหลวงพ่อบอกนี่ ท่านี้ต่อมาอีกหกก็เวทนาเวทนาได้กับความเสวยอารมณ์ สัมผัสเป็นปัจจัยให้เกิดเวทนา คือมีความสุขบ้างทุกข์บ้างไม่สุขบ้างไม่ทุกข์บ้าง มีชื่อตามอายตนะภายในหกก็คือ จักขุสัมผัสสชาเวทนา โสตสัมผัสชาเวทนาฆานะสัมผัสชาเวทนา ชิวหาสัมผัสชาเวทนากายสัมผัสชาเวทนา มโนสัมผัสชาเวทนา คือไอ้ความรู้สึกสุขก็ดีทุกข์ก็ดีไม่สุขไม่ทุกข์ก็ดีอาศัยตุกตา หูจมูกลิ้นกายและความรู้สึกของใจอันนี้ไม่มีอะไร นี่ถ้าว่าธาตุหกที่เรารู้ก็คือธาตุสี่ธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมไฟความจริงมันแถมอากาศธาตุกับวิญญาณธาตุในกายเราเนี่ย ธาตุหกก็คือปฐวีธาตุคือธาตุดิน อาโปธาตุคือธาตุน้ำ เตโชธาตุคือธาตุไฟ วายโยธาตุคือธาตุลม อากาศธาตุคือช่องว่างที่มีในกาย มันเป็นช่องๆนะเราไม่เห็นว่าไม่มีอะไรอากาศมันเต็ม วิญญาณธาตุคือความรู้สึก หมายความรู้สึกกระทบกระทั่ง นี่เรียกวิญญาณธาตุก็ไม่มีอะไรอีกนะครับผมก็ขอผ่านไป ขอทวนอีกทีว่าสิ่งที่มีความจำเป็นจะต้องมีเพื่อความดีของเราที่เรียกว่าอริยทรัพย์ ก็คือศรัทธาความเชื่อใช้ปัญญาประกอบ ทรงศีลให้บริสุทธิ์คือไม่ทำลายศีลด้วยตนเอง ไม่สั่งให้คนอื่นทำลายไม่ยุให้ทำลายและก็ไม่ยินดีเมื่อคนอื่นทำลายศีลแล้ว รักษาให้บริสุทธิ์ผุดผ่องแน่นหน้าของจิต สามหิริอายแต่ความชั่วทุกอย่างตั้งแต่ชั่วเล็กถึงชั่วใหญ่ แม้แต่สังโยชน์10ประการก็อายมันไม่อยากพบหน้ากับมัน โอตตัปปะกลัวความชั่วเล็กถึงใหญ่แม้แต่สังโยชน์10ประการก็กลัวจะมีเข้ามากระทบใจระวังไว้ อันใดสังหารได้แบบไหนตั้งท่าสังหารไว้เสมอ 5รวบรวมความรู้สนใจในเรื่องด้านของความรู้ 6จาคะสละเสียทั้งหมดแม้แต่ขันธ์ห้าคือร่างกายอย่าไปสนใจในมัน ปัญญารู้เท่าทันสภาวะการตามเรื่องราวของอริยสัจ เอาละครับบรรดาท่านพุทธบริษัทและเพื่อนภิกษุสามเณรทั้งหลาย มองดูเวลาสำหรับวันนี้ก็หมดแล้ววันนี้รวบรัดมามากเพราะเห็นว่าไม่จำเป็นอธิบาย วันนี้ก็หมดเวลาแล้วนี่ครับขอลาก่อนขอทุกท่านที่เป็นสาวกขององค์สมเด็จพระชินวร จงเป็นผู้เข้าถึงธรรมที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงโปรดแล้วในชาติปัจจุบันทุกท่านเถิดสวัสดี